รับเองโลรับเองโลมึงแต่ลินไปลินมากรลับเมนแม่นำของประทานนอนอะไรฟงนะปนลลนไปดีได้สิ phải được hả phải được ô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  em nhanh nhó luôn nhanh nhó Mà đẹp đưa vui đưa ơi em ơi em em ơi em ơi, em ông bà em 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 mẹ em em ออกมาสามไม่นอกถดายปีหัวปีเหม็นปะจำกันเร็วปะเ่คนดื่ออยู่อยู่นอกคนดื่นนะไม่ได้เขามาาคนดื่นนะเหม็นปะครดื่อเลยอยู่นอกเหม็นปะ